มาออกแล้ว ขณะนี้อากาเนะเป็นตัวนำ ที่ป้ายสี่ อากาเนะยังคงเป็นตัวนำ คู่กับน้องพานเงิน เดอะเบส ที่สาม ที่ป้ายสาม น้องพานเงินผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ อากาเนะที่สอง มังกรวารีที่สาม ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง น้องพานเงินเป็นตัวนำ อากาเนะที่สอง มังกรวารีที่สาม ที่ป้ายเก้า อากาเนะผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ คู่กับน้องพานเงิน
น้องพานเงินเป็นตัวนำ อากาเนะเป็นนำ
ขณะนี้อากาเนะเป็นตัวนำ
เลยอากาเนะตัวนำ หนึ่งสอง
หนึ่ง ผลการแข่งในเที่ยวที่สี่ อากาเนะหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดหกสอง วินาที น้องพันเงินหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดเก้าสาม วินาที